ดีครับผมนะครับผม
เมย์ค่ะ
วันนี้จะพามาชมนิทรรศการนะครับผม ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผมชื่อโครงการพลังการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่ หัวใจเพื่อการศึกษาและชุมชนครับผม เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับพี่เฟย์
ใช่ไปดูบรรยากาศงานกันหน่อยวันนี้มา
ไป นี่ก็เป็น
บรรยากาศในงานทุกคนจะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้เลยครับผมบรรยากาศในงาน เดี๋ยวเราไปชมแต่ละบูธกันดีกว่า ไป
50 บาทโอนค่ะ อันนี้ของหน้าไม้บ้านใหม่ค่ะ นี่ผ้าขาวม้าโกผ้าขาวม้านี่หน้าไม้ขายได้ด้วย
เหมือนโอ้พิธีกรคงจะ
ดุกดิกดุกดิก
เจ้าฟ้า